สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจของบิ๊กสุรินทร์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศดีๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้พี่ชายผมมาจากขอนแก่นครับ เดินทางเอาปลาช่อนหรือปลาคอใหญ่มาฝากกันด้วยครับ <laughs> วันนี้พี่ออฟบอกว่าโอ้อยากจะกินฝีมือของบิ๊กสุรินทร์ไม่ได้กินนานแล้วครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วเหมือนกันครับ เพราะว่าพี่ออฟนี่ก็ไปทำงานอยู่ขอนแก่นนะครับ เป็นคนสุรินทร์บ้านเรานี่แหละครับ เป็นพี่ชายของทีมงานเราอีกท่านครับผม
ชอบร้องรำกันตรึมเสียงซอดังซึ้งยำสีสาย
วันนี้จะมีเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวตามผมมานะครับพี่น้องครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บวัตถุดิบจากสวนกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ทั้งพริกทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอยนะครับกำลังงอกเงยสวยเลยครับนี่ครับก็ขออนุญาตเก็บตะไคร้ครับอยู่บ้านเราไม่อดไม่อยากครับปลูกพืชปลูกผักกินกันเองแบบนี้แหละครับความสุขที่หาได้แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกเยอะเลยครับพี่น้องครับ
ความจริงใจหาใคร
ตรงตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เคินตามแบบฉบับหนุ่มเสระกราว
สาวใดมาทักพี่มักถูกหักอกแต่งตัวมอซอโซกระปรกน้องเลยไปซบอกหนุ่มขาวก็พี่มันดำทำแต่หน้าขี่ไอ้ทุยลุยกลาน้องบอกรวยช้ากว่าหนุ่มกรุง
การปลูกผักกินเองก็มีแต่ข้อดีครับพี่น้องครับหนึ่งข้อดีที่หนึ่งก็คือประหยัดครับข้อดีที่สองก็ผักที่เราปลูกกินเองปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับไม่เหมือนที่เราไปซื้อคนอื่นเขากินบางทีเขาก็ใช้สารเคมีซึ่งไม่ปลอดภัยต่อตัวท่านเองและก็ครอบครัวนะครับแล้วก็ใครที่ชอบทำกับข้าวเนี่ยโอ้เวลาได้เดินเก็บผักที่เราปลูกไว้รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องครับ
กันลอกขเมสโรเซสรินยืงชวนน้องมารำกันตรึมเสียงซอดังซึ้งยามสีสายยาม
วันนี้เมนูก็เป็นการต้มปลาช่อนแบบบ้านๆนะครับทุกคนครับหลายคนนี่ประสบปัญหาเรื่องการต้มปลาแล้วคาวนะครับตามผมมาครับว่าทำอย่างไรไม่ให้ปลาเนี่ยแล้วต้มมาแล้วคาวปลาหน้านี้ผมบอกเลยถ้าไม่เซียนจริงนี่ต้มคาวแน่นอนครับพี่น้องครับ
ตกเขมรเห็นชัด
วิธีล้างปลาของผมผมจะใช้น้ำมะกรูดนะครับเอามาล้างปลาแล้วก็ใช้เกลือครับล้างสักรอบหนึ่งแล้วก็นำไปล้างกับน้ำเปล่าสัก สองสาม รอบจนหมดเมือกหมดเลือดที่เราบั้งปลานะครับนี่ครับทำตามวิธีนี้เลยบอกเลยไม่คาวแน่นอนครับครับแล้วก็ล้างสัก สองสาม น้ำครับจนไม่มีเลือดแล้วก็ไม่มีเมือกให้กลิ่นส่งกลิ่นคาวอีกแล้วครับ
เลยไปซบอกหนุ่มขาว ตัวพี่มันดำ ทำแต่หน้าขี่ไอ้ทุยลุยกล้าน้องบอกรวยช้ากระนมกรุง ก็ได้แต่รอรอรอ
ก็ได้แต่รอ รอ รอ
ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอสีซอให้เพื่อนฟัง
ก็ได้แต่รอ รอ รอ
แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของผมนะครับนี่เลยครับตั้งน้ำให้เดือดใส่ตะไคร้ลงไปเพื่อดับคาวเอาปลาของเราไปลวกไปล้างกับน้ำร้อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาพักกับน้ำเย็นแล้วก็ล้างเมือกของเขาออกครับอีกทีหนึ่งครับ
ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ สีซอให้น้องฟัง
วิธีและเทคนิคเหล่านี้ผมบอกเลยครับว่าต้มยังไงก็ไม่คาวครับทำตามที่ผมบอกครับนี่รับตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงมาทำกันต้มปลากันแล้วครับ
คนกระจอกตัว คนกรุงเทพ
ตั้งน้ำเสร็จก็เหยาะเกลือลงไปครับใส่เกลือลงไปพอประมาณนะฮะแล้วก็ข่าตะไคร้หรือสมุนไพรต้มปลาของเรานี่แหละครับทั่วไปวันนี้ผมจะต้มแบบบ้านๆนะครับผมจะใส่เป็นปลาร้าเขมรนะครับเนี่ยเพราะเขมรครับปลาร้าแห้งที่บ้านพี่น้องเรียกว่าปลาร้าอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มะขามเปียกลงไปเล็กน้อยนะครับวันนี้เราจะมีสมุนไพรเยอะมากเลยครับพี่น้องครับสูตรต้มปลาของผม จากนั้นผมก็จะใส่พริกแห้งข่าตะไคร้ลงไปคั่วนะครับผมจะมาทำเป็นพริกแกงนะครับเพื่อที่จะใส่ต้มปลาของเราครับ
กันลอกขแม่เสราะแสรเสรนยืงชอบร้องรำกันตรึมเสียงซอดังซึ้งยำสีสาย ยามเย็นลมโชยพัดโบกโบยปลายยาไหวยามเย็นลมโชยพัดโบกโบย
คั่วจนหอมก็นำมาโขลกครับเราจะไปใส่ต้มปลากันครับพี่น้องครับ
ไรเพลิดเพลิน
กันหลอกขเมรเพราะกราวขนาดนักพูดตกเขมรเห็นชัดรอเรือมันคัดตอนท้ายเขิน แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหาใครเกิน
เนื้อปลาวันนี้บอกเลยว่าสดทั้งสดแล้วก็มีไข่ด้วยนะครับอูน่าทานมากเลยครับแล้วบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นคาวแล้วครับใส่ลงไปตอนน้ำเดือดๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
หักอกแต่งตัวมอซอโซกระปรกน้องเลยไปซบอกหนุ่มขาวก็พี่มันดำทำแต่หน้า
ระหว่างนี้ก็ใส่อีโอมลงไปเลยครับอีโอมหรือผักขะแยงครับนี่ครับเป็นการต้มปลาแบบบ้านๆก็ขาดไม่ได้เลยก็คืออีโอมผักขะแยงและก็นี่ครับพระเอกของเราก็คือใบมะขามอ่อนครับพี่น้องบอกเลยว่าสูตรนี้แบบเครื่องนี่เต็มไปด้วยสมุนไพรแน่นอนครับแล้วก็พริกที่เราคั่วจนหอมนะครับเป็นพริกแกงอีกสูตรหนึ่งของผมครับนี่ครับนี่ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็นำพริกขี้หนูที่เราทุบไว้ครับมาใส่ลงไปครับสูตรนี้บอกเลยว่าใครไม่กินเผ็ดผมขออภัยด้วยแต่ต้มปลาของผมต้องเผ็ดไว้ก่อนครับเพราะว่าผมเป็นคนกินรสจัดและอีกอย่างหนึ่งมันเหมาะกับการแกล้มด้วยครับพี่น้องครับจวด
ชอบชวนเพื่อนพ้องมิตรสหายสุรารำไรเพลิดเพลิน
กันลอขะแม่เสาะกราวขนาดหนักปุตตกขเมนเห็นชัดรอเรือมันคัดยามอายคือ แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหาใครเกิน
มาปรุงกันครับใส่ผงนัวลงไปครับผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายเช่นเคยครับพี่น้องใครไม่รับประทานผงชูรสก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับอันนี้ไม่ว่ากันครับเหยาะน้ำปลาลงไปเพื่อความหอมครับแล้วก็รสชาติให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นอีกเลยครับ
ขาว ตัวพี่มันดำ ทำแต่หน้าขี่ไอ้ทุยลุยกล้าน้องบอกรวยช้าสนมกรุง
ขาดไม่ได้ก็คือการชิมนี่แหละครับพี่น้องครับจะทำอะไรให้อร่อยมันก็ต้องชิมผ่านโปรก่อน <laughs> อ่ะชิมอร่อยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายใบกะเพราของเราลงไปครับใบกะเพราข้างสวนครับข้างบ้านที่ปลูกไว้นี่แหละครับ ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปสามบ้านสี่บ้านครับพี่น้องครับจวดครับพี่น้อง
รอรอรอดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ
อย่าลืมเอาไข่ปลาครับมายียีเพื่อให้มันลอยฟุ้งเต็มจานของต้มปลาของเราครับวิธีนี้เป็นการกุศโลบายในการกินไข่ปลาไม่ให้คนแย่งกันนะครับพี่น้องครับ <laughs> กินแบบไม่ต้องแย่งกันก็ต้องแบบนี้เลยครับให้มันลอยแล้วมันดูน่าทานครับอ่าครับทุกคนครับเสร็จแล้วครับต้มปลาแบบบ้านๆสูตรของผมเองครับผมคิดขึ้นมาเองครับหรือพี่น้องอยากไปทำตามก็ลองไปทำทานกันดูนะครับวิธีนี้ผมบอกเลยว่าผมรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าปลาไม่มีคาวแน่นอนครับเดี๋ยวตักไปให้คุณยายกับคุณตาทานข้าวกันครับโมเดลโฮปบายบองปูน
เออมัวเมย
อร่อยไหมยาย
งัน อืม มัวมคืองันเลย
ยายผมบอกว่าละมวมจูจะงันเลยก็คือละมวมก็คือพอดีครับอร่อยแซ่บนะครับอ่าคุณยายกินได้ผมก็ดีใจครับวันนี้มีความสุขกับการทำกับข้าวครับแล้วก็หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้แล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเลยกันครับวันนี้ผมไปแล้วครับพี่น้องครับเอาไปทำตามกันดูนะครับถ้าใครมีปลาช่อนตัวเบ้อเร่อแบบนี้ทำตามสูตรนี้เลยครับบอกเลยว่าไม่คาวแล้วก็อร่อยแซ่บจวดพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
เขมรเสระกราวขนาดหนักปุตตกเขมรเห็นชัดรอเรือมันคัดตอนอายเขิน แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหาใคร